สวัสดีครับคุณผู้ฟัง นี่คือรายการคิดไปด้วยกัน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกบทความร้อนแรง ที่ถูกแชร์ในหมู่ชาวกัมพูชาและชาวเขมรพลัดถิ่นอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้เขียนบทความนี้มาจากอินฟูคนดังกัมพูชา เดอะคณิธาโช มีคนตามมากกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ได้เขียนข้อความไปถึงชาวกัมพูชาทั่วโลก รวมถึงที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา โดยมีเนื้อหาดังนี้ กรุณาพี่น้องทุกคนช่วยกันกดแชร์ข้อความนี้ ที่ฉันเขียนส่งถึงพี่น้องชาวกัมพูชาทั่วโลก รวมถึงที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ประเทศไทยนั้นมีความทะเยอทะยานที่จะกลืนดินแดนของกัมพูชา ดังนั้นประเทศกัมพูชาจำเป็นต้องมีฐานทัพของสหรัฐอเมริกาตั้งอยู่ในประเทศ จดหมายถึงพี่น้องชาวกัมพูชาที่เคารพรักทุกท่าน เราควรใช้โอกาสนี้ในการเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกามาสร้างฐานทัพในประเทศกัมพูชา ใกล้จังหวัดเสียมราฐ เพราะนี่คือยุทธศาสตร์เดียวที่สามารถปกป้องประเทศของเราได้ยาวนานนับร้อยปี ความทะเยอทะยานของไทยนั้น คือการยึดเอาจังหวัดของกัมพูชาทั้งหมด ที่ไทยเคยอ้างว่าถูกฝรั่งเศสแย่งไป ครั้งนี้เป็นเพียงแค่การทดลอง เพื่อดูว่าประชาคมโลกจะกล้าเข้ามาช่วยกัมพูชาหรือไม่ ผลที่เกิดขึ้นคือ ไทยไม่คาดคิดเลยว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์จะกล้าเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ และนั่นคือเหตุผลที่ไทยยอมชะลอแผนของตนไว้ก่อน ไทยจะรอให้โดนัลด์ทรัมป์พ้นตำแหน่งในอีก สาม ปีข้างหน้าเสียก่อน ฉันเชื่อว่าไทยจะโจมตีกัมพูชาอีกครั้งก่อนปี สองพันเจ็ดสิบห้า ซึ่งถึงตอนนั้นไทยจะมีอาวุธที่ทันสมัยและรุนแรงกว่าปัจจุบันมาก พี่น้องคะ มีหลายประเทศที่มีฐานทัพของสหรัฐตั้งอยู่ในประเทศของเขา เพื่อปกป้องอธิปไตยของตน ประเทศเหล่านั้นไม่ได้สูญเสียดินแดนแม้แต่นิดเดียว สหรัฐไม่เคยยึดครองดินแดนใคร เขาเข้ามาช่วยและยังให้ความช่วยเหลือด้านเงินทุนอีกด้วย หากกัมพูชามีฐานทัพสหรัฐปกป้องอยู่ จะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจกัมพูชา รวมทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อสหรัฐอเมริกา ประเทศที่มีอำนาจอันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบัน เมื่อถึงตอนนั้นประชาคมโลกก็จะมีความเชื่อมั่นในกัมพูชามากยิ่งขึ้น การท่องเที่ยวก็จะพัฒนาขึ้น และทหารอเมริกันที่มาประจำการก็จะใช้จ่ายเงินจำนวนมากในเศรษฐกิจของกัมพูชา พี่น้องต้องจำไว้ ภูมิรัฐศาสตร์ของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว ไม่เหมือนในอดีตอีกต่อไป ดังนั้นกัมพูชาจึงต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับภูมิรัฐศาสตร์โลกในปัจจุบัน เพราะประเทศเพื่อนบ้านของเรามีความทะเยอทะยานสูงและมีพฤติกรรมรุกราน ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ พระบาทสมเด็จพระนโรดมทรงมีความกล้าหาญในการขอให้ฝรั่งเศสเข้ามาช่วยปกป้องดินแดนของกัมพูชา เพราะฉะนั้นในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ กัมพูชาก็ควรจะทำเช่นเดียวกัน คือร้องขอประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ให้มาตั้งฐานทัพในกัมพูชา ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา ในขณะนี้ ทรัมป์ยังคงเป็นประธานาธิบดีที่มีความสนใจในกัมพูชา นี่จึงเป็นโอกาสอันดีที่เราจะยื่นข้อเสนอนี้ อย่ากลัวหรือกังวลต่อคำขู่จากประเทศใด ๆ เพราะเราทุกคนก็เห็นกับตาว่า เวลาที่กัมพูชามีปัญหาใหญ่ ๆ ไม่มีประเทศไหนยื่นมือเข้ามาช่วยเลย ยกเว้นสหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียว แม้ว่าเราจำเป็นต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญของเรา เพื่อให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพในประเทศ เราก็ควรทำ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องชาวกัมพูชาทุกคนร่วมกันสนับสนุนแนวคิดนี้ และช่วยกันกดแชร์ให้มากที่สุด เพื่อให้ผู้นำของกัมพูชาได้เห็นและพิจารณาอย่างจริงจัง ในการปกป้องดินแดนของชาติเรา
จากที่ผู้เขียนได้เขียนบทความนี้ออกมา มีสาระสำคัญของบทความนี้มีอยู่ สาม ประเด็นหลัก หนึ่ง ความกลัวภัยจากไทย ผู้เขียนอ้างว่าไทยยังไม่ยอมรับการสูญเสียดินแดนในยุคอาณานิคม และครั้งนี้แค่ลองเชิงดูว่าโลกจะกล้าช่วยกัมพูชาหรือไม่ สอง สหรัฐคือความหวังเดียว อินภูกัมพูชาระบุว่าประเทศต่างๆ ที่มีฐานทัพอเมริกันไม่เคยถูกยึดครอง และเศรษฐกิจกลับเติบโต เช่น ญี่ปุ่น หรือเกาหลีใต้ พร้อมเรียกร้องให้ชาวกัมพูชาช่วยกันแชร์ข้อความนี้ไปถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยตรง สาม บทเรียนจากอดีต เขายกตัวอย่างการที่กษัตริย์กัมพูชาในอดีตเคยขอฝรั่งเศสมาช่วยปกป้องชาติ และเสนอว่ากัมพูชายุคนี้ก็ควรทำแบบเดียวกันกับสหรัฐอเมริกา แต่บา ถ้าเราวิเคราะห์ให้ลึกขึ้น แนวคิดนี้อาจมีทั้งผลดีและความเสี่ยงใหญ่หลวง ข้อดีตามที่ผู้เขียนมองเห็น ฐานทัพอเมริกัน จะช่วยยกระดับความมั่นคงของกัมพูชา สร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งกับประเทศมหาอำนาจ กระตุ้นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและความเชื่อมั่นจากนานาชาติ แต่ในทางกลับกัน ความเสี่ยงที่เลี่ยงไม่พ้น หนึ่ง ชนตรงกับจีน จีนคือพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดของรัฐบาลกัมพูชาในปัจจุบัน ทั้งเงินทุน โครงการเมกะโปรเจกต์ ไปจนถึงระบบอาวุธ และเครือข่ายการทหาร การให้สหรัฐตั้งฐานทัพในกัมพูชา เท่ากับเปิดศึกทางภูมิยุทธศาสตร์กับจีนทันที และไม่ต้องแปลกใจถ้าจีนจะถอนการลงทุน หรือสนับสนุนฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองในกัมพูชาเพื่อกดดัน สอง กัมพูชากลายเป็นเบี้ยล่างในเกมมหาอำนาจ ถ้ากัมพูชาเลือกตั้งฐานทัพอเมริกัน ก็ยากที่จะวางตัวเป็นกลางได้อีกนะ และนั่นอาจนำพาประเทศเข้าสู่สนามรบในกรณีเกิดวิกฤตภูมิภาค เช่น ช่องแคบไต้หวัน หรือทะเลจีนใต้ สาม ความตึงเครียดในอาเซียน ประเทศเพื่อนบ้านเช่น เวียดนาม ลาว หรือแม้แต่ไทย อาจมองว่ากัมพูชาเปิดพื้นที่ให้อิทธิพลตะวันตกมากเกินไป และอาจเกิดการแข่งขันทางการทหารในภูมิภาคตามมา คำถามสำคัญคือ จีนจะทำอย่างไร คำตอบคือ จีนมีอาวุธครบมือ ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และการทูต อาจถอนทุนจากโครงการใหญ่ในกัมพูชา เช่นท่าเรือ ถนน หรือสนามบิน กดดันทางการทูตผ่านเวทีอาเซียน และ ยู เอ็น หรือแม้กระทั่งสนับสนุนกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้าม เพื่อสร้างดุลใหม่ในกัมพูชา และอย่าลืมว่าจีนเองก็เคยถูกวิจารณ์ว่าใช้ฐานทัพเรือเรียมของกัมพูชา เพื่อประโยชน์ของตนเอง แต่รัฐบาลกัมพูชาในขณะนั้นรีบออกมาปฏิเสธ เพราะไม่อยากตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง บทสรุปวันนี้ แนวคิดฐานทัพอเมริกันบนแผ่นดินกัมพูชา อาจฟังดูน่าสนใจในแง่ความมั่นคง แต่ต้องชั่งน้ำหนักให้ดี ระหว่างความปลอดภัยจากไทย กับความเสี่ยงในการเผชิญหน้ากับจีน การเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่ใช่แค่เรื่องนโยบายระหว่างประเทศ แต่คือเกมยุทธศาสตร์ที่อาจชี้ชะตาอนาคตกัมพูชาไปอีกหลายสิบปี ขอบคุณที่รับฟังคิดไปด้วยกันวันนี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ต่อให้เพื่อนๆของคุณ และพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ